ครับกราบสวัสดีงามๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง สวัสดีงามๆพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ FC ทุกท่าน มื้อนี้อาจารย์แหล่ทุกท่านพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับพี่น้องอำเภอโพนพิสัย มาตามตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่วัด สำนักสงฆ์ บ้านดงเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาละซาเขาเลือกว่าดูดวงแม่นแล้วก็ให้เลขแนวทางแม่น มื้อนี้ เพิ่นให้เจจินดาเป็นธุระ ในการจุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้อง เพิ่นหลวงปู่เพิ่นคัดธูปให้ ก็เรียกว่า เจจินดาจะไปจุดเพิ่นเป็นคนตัวเลือกธูปให้นะพี่น้อง มื้อนี้ธูปสิออกมาลักษณะใดแนวทางสิออกมาลักษณะใดประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ให้พี่น้อง FC ทุกท่านนำอาจารย์แหล่พารวยมาครับพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อมากกว่ามาไก่ปานนี้ขอกำลังใจน้ำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ไปพี่น้องสิพนำพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งพิธีจุดธูป ของ เจจินดาพี่น้องแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC นำอาจารย์แหล่พารวยมาครับเชิญครับ
อันนี้ขอฮานอยแม่นบ่ค่ะ
ฮานอยฮาไทยมันจะออกตัวนี้ปู่ว่า นำมันโลดแล้ว เอาไปเอาอันนี้ไปจุดว่า เขาก็เชื่อเพิ่นตัว ฮะ
เพิ่นสิให้เลขอยู่
อืม อืม
ง่ายครับ
<laughs> เห็นบ่เลยนี่
โอ้
โอ้ย
ข่อยว่าสิบอกเจ้าแล้ว
ถือกแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ถือคักแล้ว
นิ้วก้อยคือไปอยู่ใกล้ไฟแล้ว
ถือคักแล้วบัดนี้
โอ้ย เสียงเบาจังไหนมันก็ต้องเบาเนาะพี่น้อง นะคะ ขอสามตัวปังๆเด้อพ่อปู่แม่ย่าเด้อนะคะลูกหลานเดินทางมาไกลในมื้อนี้ขอ ชัยบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานของพ่อปู่และแม่ย่าทุกท่านด้วยเถิดพระเจ้าค่ะมื้อนี้ลูกหลานเดินทางมาจากทางไกลพุ่นน่ะจากอุดรธานีพุ่นน่ะคำชะโนดพุ่นน่ะมาหาพ่อปู่อยู่หนองคายนะคะ มาขอโศกขอทรัพย์ วันที่16พฤษภาคมกับประเทศเวียดนามในมื้อนี้ลูกหลานให้พาลูกพาหลานไปเที่ยวแน่พระเจ้าค่ะ ลูกหลานขอทุนคืนเมื่อวานนี้นะคะ สาธุนะคะขอให้ปังๆ3ตัวเลยนะคะเจ้าปู่เจ้าค่ะสาธุนะคะ นะคะ โอ้ย นะคะ ที่นี่ข่อยก็เห็นแก่ตัวกันเด้อพี่น้องนี่นะคะ
เบิดปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะคะ
เบิดปีเจ๊จินดาบ่ค่อยเห็นแก่ตัวดอก
มันก็เห็นแค่นี้ล่ะติ
ของก็เห็นเที่ยนี่ล่ะ
นี่นะคะพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะคะซับตะไคร้ด้วยนะคะ3-4 กอเลยนะคะ ผู้ใดเบิ่งเจ๊จินดาก็ขอให้ปังๆฮานอยนะคะ สาธุเด้อพ่อปู่และแม่ย่านะคะ ขอให้แม่นขอให้ใช่นะคะ โอ้ยข่อยเบิ่งให้เจ้าแล้วนะคะ
เจ้าอ่านเลยเจ้เอ้ยหมู่นี่บ่เห็นเด้
แมนอยู่ดวงคุณ ข่อยเบิ่งให้เจ้าแล้วจะไปฟังเอาเลยนะคะ ข่อยเบิ่งจนข่อยวิ่นแล้วนะคะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะฮานอยวันนี้ขอให้แตก3ตัวนะคะ
เดี๋ยวไปคือเลขสี่ว่ะ
เจ้าปู่เจ้ายาเอ้ยนะคะ 4มาแล้วนะคะโอ้ยตัวนี้แหละเมื่อวานเฮ็ดให้ข่อยตายนะคะ ย้อนข่อยว่ามัก4เลยค่ะไม่เอา นะคะ
เว้าชัดๆแหน่สี่แหน่
คันข่อยมักซี่ข่อยรวยแม่นบ่
แต่ข่อยมักซีข่อยร้อยบ้านเลขที่ข่อยคักคักนะคะ เบิ้งให้แล้วนะคะพี่น้องคะเพิ่นไล่สดเบิ้งไปเลยนะคะ เบิ้งให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วค่ะเด้อเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆแล้วก็สับตะไคร้นะคะ กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะถ้าใครแชร์วันนี้ขอให้เข้า3ตัวตรงๆนะคะถ้าใครไม่แชร์เอา2ตัวไปเลยนะคะ สาธุเด้อนะคะผู้ขาคือมักโอ้เจ็ดมาแล้วนะคะ
47บ่เจ๊ งาน
นี่แหละตัวมันออกดีห้าน้อยอ่ะ
คือเจ็ดมาแล้วนะคะ ปูเพิ่นจับให้เดี๋ยวดู เบิ้งเจ้าค่ะ
เป็นไปได้เนาะ
เรื่องเบิ้งดวงคอยเบิ้งให้เบิดทุก
เป็นไปได้ฮอดเลขใหญ่
เพราะว่า
คนเลย
พุ่นแล้ว
เมื่อวาน
นะคะ จะไปเบิ้งกดย้อนหลังเบิ้งเลยนะคะ
48มัน ฮานอยมันจะไม่ไปมันจะบันนี้ไกลกัน อ๋อแอดสิได้ลงทุนจังไดเนาะคือบ่ได้นี่เฮ็ดจังไดสิ
ไอ้ชื่อเจ็ด โอ้ไปจะเบิ้งจังได คำ
ไปเบิ่งย้อนหลัง
ไปเบิ้งย้อนหลังเอาตอนนี้ข่อยไล่ห้าน้อยอยู่จะมาถามเรื่องดวงข่อยวิ่นน้ำดวงแห้งแล้วเนี่ย นะคะ ถ้าใครแชร์ขอให้ถูก3ตัวนะคะสาธุสาธุนะคะแจ้งจังปางผู้บอกว่าเอาตัวนี้นะคะ
เลขงามเนาะ บ่ได้ไปเดายากว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้เห็นบ่เจชัดเจนเลยเนาะค่ะ
สาธุนะคะ แม้เด็กหนึ่งเอียงมันคือสีเงาเจ๊ ผู้เลือกให้นี่มาลุ้นกันเลยเจ๊
เอาขาขึ้นโลด เออ เออ
เลขเจ็ดเอียงมันคือเงาแส
เลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่งโอ้เลขเจ็ด
เลขเจ็ดมันก็ยาวอยู่ดีล่ะ เลขเจ็ดละกันมันยาว
เงาคักเงาแน่
มันมีสองโตบ่เจ๊
เงา เงา
เจ็ดมันสิยาวไปฮอดไทยนะคะ
เอาให้เงาไปฮอดจุดเลยไป นะคะ
ในสอง
คันสิให้สองโตก็ให้ยาวโลดแม่นบ่
แห่งสื่อง่ายเนาะค่ะ
ทั้งเชื่อง่ายให้เงาไปเลย
โอ้ยให้สองตัวเนี่ยถอน ให้ได้แก่ขึ้นเนาะ
จะบ้าป่ะ
47 สองตัว
ที่เจ็ด ปูเพิ่นเลือกให้เนี่ยปูเพิ่นว่าเอาตัวนี้แหละมันสิออกเพิ่นบ่า
มันอยากให้สองอันเจ้าไว้พ่อนั่นบ่ล่ะ อันนะ
เจ็ดเลยเจ็ดเจ็ด
77
แม่น
ซื้อง่าย
หางมันจะซื้อสี่
477 477
477เลยนะคะ
โอ้ยยังไงตัวนี้เจ๊
โอ้ยง่ายง่ายง่าย
ง่ายๆเฮาก็ซื้อ77กับ 4
บ่ได้เปลียงทุน
4774ซั่นตัว
ฮะ
น้อย66ยังออก
แต่อย่าว่าเด้อ37
นั่น
เนี่ย
มันกับ
437มันก็เข้าล็อกพอดีเลยนะคะ ฝันเมื่อคืนนี่ยกๆนะคะ
อืมนั่น
โจมออกก้อนก็ได้มนทการเอ่ย
เออตั้ง
ปูยาอย่านี่เด้อยายมองซื่อๆเด้อค่ะ
โอ้ยเล่าสันเหล่าขาวหุ่นตัวเนี่ย
โอ้
แล้วกู
ปูแก่เมาไปแล้วนะปู
บ่ได้ถามปู่เนาะ
โอ้ย37ลุยไปฮอดไทยเลย
ว่ามันเป็นอีหยัง
ลุยไปหอดไทยเลยแล้ว
แล้วว่าเงาเลยเด้อแล้วว่า
473 รู้473
เพราะว่า7กับ7มาแน่นอน
ว่าเอาตัวนี้นะมันจะออกนะเอาตัวนี้ไปจุดเพิ่นว่าเงาเลยเด้อเพิ่นว่า
374เด้อพี่น้องเด้อ374 นะคะ
แล้วเราแค่ว่าเงาเลยเด้อแค่นั้น
ตามป้องเพิ่นเลย
เพิ่นว่าไงครับ
นั่นๆๆ
ปู่บอกว่าเอาอันนี้ไปจุดแล้วก็เงาเลยเด้อเพิ่นว่า
เอาเข้าเลยค่ะ
เข้าไปเลยค่ะ
เงาเลย473
473นะคะพี่น้องค่ะ
473
เอาพูดได้ยังไงว่าข่อยฝัน73
374แล้วเจ๊จินดาจะแก้ความฝันโลดติล่ะ เจ้าข่อยว่าท่านใดเจ้าอยู่เด้
บ่ทันได้แก้คือกัน
เราบ่ทันได้แก้ค่ะ
เด้
เพิ่นทาให้พร้อมกัน
พี่น้อง FC เฮาได้ความฝันเจ๊จินดานำเด้อมื้อนี้เทิงได้น้อยไปนำเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นน้อยเอาเงาหอดไทยแล้วนั่นเราบอกให้เงาเนาะยาวเลย
เอา เงาหอดไทยเลยบ่เจ๊ เอาไทยไปนำเลยแม่นบ่ค่ะ เอา
บ่เห็นบ่เราเลือกเอาไปยาวๆเด้อแล้วบ่ะ
มื้อนี้ น้อย473
แล้วนี่
หรือ
มาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เลย
374 แต่พี่น้อง FC เอาเงาไปหอดไทยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนี่มาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้
นี่ล่ะพื้นที่ที่ปู
บ่เห็นบ่คนปวกหนึ่ง
473นะคะ473
เพิ่นดูดวงให้
เนี่ย
พี่น้องคะแต่ว่า
วันนี้สบายไปจัดการ
สำหรับ
คนปวกนะ
คนปวดเป็นแม่นเบิดเลย
รับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับนี่จะเป็นตัวเลขและแนวทาง ตอนพี่น้อง FC จากเจจินดาครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ แนวทางเจจินดาครับพี่น้องวันนี้มาไกลครับพี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ที่หนองคายอำเภอโพนพิสัยนะพี่น้องเนาะจะ พา FC ทุกท่านมารอป่าครับพี่น้อง มาเข้ามาในวัด ไอ้ วัดบ้านดงเย็นนะพี่น้องเนาะ มาขอโชคขอลาภจากผู้เพิ่น ผู้ปูเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นก็ว่ามองเนี่ยให้เลขแม่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้แอดเองก็เลยได้นำพาพี่น้อง FC ทุกท่าน มาฮอดอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขของ ที่ว่าเจจินดาจุดธูปขอปู่ได้ครับพี่น้อง473 473ครับพี่น้อง งวดเมื่อกี้เนี่ยแหละของอาจารย์แหล่พระรวยครับงวดเมื่อกี้กับ73แต่มันหักบ่ออกมันสิมาออกวันนี้ก็บ่จักพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากตอนพี่น้อง FC โชคๆมันหมานลำลำรวยๆประจำงวดวันที่16เมษายน16พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้องลงหน้าลงหลังพี่น้อง FC ทุกท่าน ผู้ใดเข้ามาชมแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม กับตัวเลข 6 4 7 3 4 7 3 ครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณขอบคุณครับ
กระทกกระทานะคะ ว่าแล้วนะคะก็คิดว่าเจ้าของถือเลขแล้วนะคะ ที่ไหนเราซื้อบกลับหัวคอยสั่งบักโคกกับบักศูนย์เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยมันไม่เห็นเราคอยตายเลยนะคะนี่แหละค่ะนะคะ งวดนี้นะคะ พี่น้องค่ะ จับคู่เลยนะคะ จับคู่เลยนะคะ จับคู่เลยนะคะ
เอามาบอกความฝันให้ฟังก่อนบอกค่ะเจ๊
คอยฝันว่าเมื่อคืนนี้นะคะคอยนอนเฮี้ยนพี่หม่อนนะคะ คอยฝันว่าจังซี่นะคะเพิ่นก็เลยบันมาแลกบอกว่า7กับ8กับ7น่ะนะคะ เพิ่นให้ใส่81นะคะ พี่น้องนะคะ มีคนมาขีดจังซี่ขีดลงจังซี่นะคะ ขีดลงมาใส่นะคะ ใส่81นะคะ แล้วก็มี79ค่ะ พี่น้องแล้วก็73นะคะ ข่อยมักเลยนะคะ
81
แม่นค่ะ
79
73 แม่น
73
อ๋อตรงเลขทูบเลยตัวนี้
ค่ะ
ตรง
เจ๊
แม่นค่ะ
เลขทูปค่ะ
แม่นนะคะ
เจ้าขาดแต่สี่ตัวเดียวตัวเจนั่น
ไม่ฉะนั้น ฮะ
ขาดสี่ตัวเดียวเลขธูปนั่นน่ะ
บ่ฮู้ข่อยฝันจังซี่ นะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วข่อยมักจะ80ด้วยนะคะ ไม่เอา0นะคะข่อยก็บอกว่าข่อยบ่มัก0นะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เขียนในซ้ำนั่นนะคะ3โตนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ อยู่เฮือนพี่หม่อนนะคะ อย่าบอกเด้อ
แต่ ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่จริงๆแล้วเจ๊จินดานอนอยู่ไสค่ะ
นอนเฮียนพี่หม่อนนะคะ
อ๋อก็นอนเฮียพี่หม่อนเราก็ฝันเพิ่นไปเขียนให้อยู่บ้านพี่หม่อน
แมน อยู่บ้านพี่หม่อนนะคะ ก็พากันมาเบิ่งดวงตอนประมาณตี 4นะคะ ตอนนี้นาเรื่องเอเมย้อน FC นะคะ เฮ็ดให้ข่อยวิ่นคักเลยนะคะ <laughs> นะคะ พี่น้องคะเลขข่อยได้นะตอนนี้มี81นะคะ
เอ้า คือว่าหน้าเหลืองคือหน้าแดงครึ่งอยู่ คือหน้าแดงครึ่งอยู่
ข่อยไม่ได้รับไม่ได้นอนเนาะข่อยวิ่น
ติ <laughs>
นะคะ มีแค่นั้นแหละ ข่อยฝันได้เมื่อคืนนี่
เอาฝันได้ตัวใด
ฝันได้อัน81เพิ่นมาเขียนจังซี่เพิ่นเฮ็ดตารางไว้จังซี่
เออ
นี่มา จังไหนเนาะข่อยสิเฮ็ดจังไหนเนาะมาข่อยเสียสละใบดึง นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
นะคะ ข่อยฝันเมื่อคืนนี่ว่าผู้เฒ่าน่ะมาเขียนจังซี่ข่อยเขียนมาเลี้ยนกันนะคะเลี้ยนกันนะคะ เมื่อคืนนี่เข้าห้องสอบกับผู้เฒ่านะคะ พี่น้องคะ ข่อยกับเพิ่นก็เขียนให้ข่อยจังซี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ แล้วเพิ่นก็เลยมาเขียนจังซี่เพิ่นโยงมาจังซี่นะคะ เพิ่นก็เขียนใส่จังซี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้7นี่เพิ่นโยงมาจังซี่เพิ่นโยงสองหม่องนะคะ เพิ่นสิมี7 9ได้นี่นะคะ แล้วเพิ่นก็โยงตัวนี้มาอีกนี่ค่ะนี่กี่เพิ่นเป็นจังซี่นะคะ เมื่อคืนนี่เข้าห้องสอบเมื่อคืนนี่กับผู้เฒ่า นะคะ แล้วสิมีจังซี่นะคะ จังซี่ เพิ่นเขียนจังซี่ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าฝันจังใดนะคะ
อ๋อในความฝันเนาะค่ะ
ในความฝันเพิ่นโยงมาจังซี่ค่ะ
ขอให้
บ่ได้ฝันอีหยังฝันว่าผู้เฒ่ามาสอนหนังสือนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่กำไลเลข พี่กำไลมันปู่เพิ่นบ่ได้เบิ่งให้พี่กำไลนะคะ เพิ่นว่าเบิ่งบ่ได้นะคะพี่กำไลติดขัด เดี๋ยวไว้กันทุ่งทางไลน์นะคะ นี่แหละค่ะ เมื่อคืนนี้ฝันว่าเรียนหนังสือกับคนแก่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเพิ่นโยงมาจังซี่ข่อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นโยงแบบใดเนี่ย เนี่ยค่ะ ข่อยก็เลยเห็นจังซี่นะคะนี่
ขอค่ะ
เอา
ค่ะหันมาทางนี้อีกจักหน่อยนะเจ๊
ข่อย นี่ค่ะเพิ่นเขียนให้ข่อยเบิ่งจังซี่ อยู่กับผู้เฒ่านะคะ งวดบางแล้วเนี่ยข่อยฝัน ไปบักย่างคักเลยข่อยบอกว่าอย่ามาตัวข่อยได้บักผีทางสางทั้งไม่ทั้งหลายกันเลยขอ เพราะว่ายังบัก60กับบัก61 เฮ็ดให้ข่อยตายนะคะเครียด
โอ้เครียดหลายแม่นบ่
มี
หลายนะคะ
อืม
กล่องใดสิเอาบ่ค่ะ
นี่แหละค่ะ
เอาลายมือเจ๊จินดาเนาะ
นี่แหละค่ะ ข่อยฝันเพิ่นโยงจังซี่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มันคือบ่ย่างมามันคือก้มหัวมาว่าติ เครียดหลาย
เครียดหลาย
เขาบ่ย่างมา เขาก้มหัวมาเขาหัวยาง
แม่
ก็เลยเครียดเอามันเอาหัวยาง
เครียดเลยนะคะ
อืม
ก็เลยบอกว่าบ่ต้องพี่กำไลเบิ่งให้แล้วนะคะ ปูทักพี่กำไลอยู่
เดี๋ยวค่อยคุยกันในไลน์เนาะเจ๊เนาะ
ยังอยู่วัด ยังอยู่หนองคายอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ เบิ่งดวง50คนนะคะข่อยจนวิ่นนะคะ ข่อยจดซื้อจนข่อยหักนะคะ นะคะ ปูให้มาจุดห้าน้อยแล้วก็ เย้าหอดไทยเลยเด้อนะคะเพิ่นว่า
อ๋อจะเขียนเลขธูปลงเลยเนาะค่ะเจ๊เนาะ
แม่เพิ่นว่าจังสั่นนะคะ
เลขธูป473